ที่วัดโพธารามหรือวัดท่าไคร้บ้านท่าไคร้ตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวสปป.ลาวนะคะต่างหลั่งไหลมาร่วมทำบุญและสรงน้ำขอพรหลวงพ่อพระใหญ่ส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 ของชาวจังหวัดบึงกาฬหลังจากมีการแห่น้ำจั้นนะคะซึ่งน้ำจั้นนะคะคือน้ำที่ไหลมาจากบ่อน้ำซึมที่มีความสูงกว่าระดับน้ำโขงและไหลลงสู่แม่น้ำโขงตลอดทั้งปีที่สำคัญคือไม่เคยเหือดแห้งแล้วก็ไม่เคยหยุดไหลเลยนะคะโดยชาวบ้านเนี่ยเชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไว้ใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆจากริมแม่น้ำโขงเพื่อมาสรงน้ำขอพรหลวงพ่อพระใหญ่พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดบึงกาฬที่ประดิษฐานอยู่ณวัดโพธารามถือเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวบ้านในพื้นที่ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาทุกปีในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ค่ะหลวงพ่อพระใหญ่พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดบึงกาฬนับเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวลาวเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ตลอดสองฝั่งแม่น้ำโขงนะคะต่างให้ความเคารพนับถือมาแต่โบราณโดยหลวงพ่อพระใหญ่วัดโพธารามบ้านท่าไคร้นะคะไม่มีหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใดแต่เล่ากันมาว่าราว200กว่าปีก่อนค่ะชาวบ้านอพยพย้ายถิ่นฐานมาจากเมืองยศหรือว่าเมืองยโสธรบุกเบิกป่าทึบนะคะแล้วก็พบกับหลวงพ่อพระใหญ่ในสภาพที่มีเถาวัลย์ปกคลุมรกรุงรังและพบว่าพระเกศหักด้วยนะคะจึงช่วยกันบูรณะเสริมพระเกศขึ้นใหม่ให้สมบูรณ์และฟื้นฟูพื้นที่โดยรอบแล้วก็สร้างเป็นวัดขึ้นค่ะขณะนี้นะคะพระอุโบสถที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระใหญ่ก็อยู่ในระหว่างการบูรณะก่อสร้างหลังใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิมค่ะหลวงพ่อพระใหญ่นะคะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหน้าตักกว้าง2 ศอก 1 คืบ 4 นิ้วสูง3 ศอก 1 คืบเป็นศิลปะสมัยล้านช้างแสดงถึงสายสัมพันธ์ศิลปะวัฒนธรรมสองฝั่งโขงพุทธศาสนิกชนนะคะมักไปกราบไหว้บูชาตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอให้ทำสิ่งใดๆก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการสอบเข้าเรียนการเข้าทำงานหรือแม้แต่การขอมีบุตรนะคะเมื่อได้สมหวังตามที่ขอพรเอาไว้ก็จะบูชาด้วยการเอาบั้งไฟ9ดอกไปจุดถวายหลวงพ่อพระใหญ่ณจุดที่เตรียมไว้ข้างพระอุโบสถค่ะสำหรับการสรงน้ำหลวงพ่อพระใหญ่นะคะผู้ชายเนี่ยสามารถจะเข้าไปสรงน้ำหลวงพ่อพระใหญ่ได้ภายในอุโบสถส่วนผู้หญิงจะไม่อนุญาตให้เข้าไปสรงน้ำในอุโบสถนะคะแต่ทางวัดก็ได้ทำบันไดเทียบข้างอุโบสถไว้ให้สามารถขึ้นไปสรงน้ำผ่านท่อที่จัดเตรียมไว้ให้ค่ะหรือจะสรงน้ำที่องค์หลวงพ่อพระใหญ่องค์จำลองที่ประดิษฐานอยู่นอกอุโบสถก็ได้ค่ะโดยในปีนี้นะคะชาวบ้านท่าไคร้ก็ได้กำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 เมษายน 2567 ค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วก็กำหนดให้ทุกวันที่ 19 ถึง 21 เมษายนของทุกปีเป็นงานประเพณีสรงน้ำหลวงพ่อพระใหญ่เป็นการปิดท้ายเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดบึงกาฬค่ะ ธีณัฐยา ณัชชาเตชะสิทธิ์รายงานค่ะ
ของ แล้วเราจะมีกิจกรรมในเชิงวัฒนธรรม
ข้อเสนอแนะมีประเด็นที่จะร่วมแลกเปลี่ยนกับเราคนขยันนะคะ ซึ่งในฐานะภาคการเมืองนะคะ อย่างที่บอกนะคะที่มันยัง มีโครงการก็จริงแต่ว่ามันยังไม่สามารถงบประมาณนะคะที่จะมาหนุนเสริมกลุ่มจังหวัดที่เป็นรูท
ก็จะมา บึงกาฬได้เปรียบสองอย่าง อย่างแรก และมีภูเขา บั้งไฟพญานาค มีการออกข่าวผมก็ได้ออกข่าว อย่างท่านประธาน
นะครับในเรื่องของการผลักดันศูนย์จำหน่ายโอท็อปของดีของเด่นตรงจุดนั้นเป็นที่จุดจำหน่ายของ จังหวัดบึงกาฬของเรามีศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อป
วิถีวัฒนธรรมประเพณีนะ
การแข่งขันตรงนี้นะคะที่จะเป็นปัญหา มหาศาลเกิดก็คือเกิดพลังคนนะคะ ทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศเองเราจะทำอย่างไร เมื่อสักครู่ท่านผู้ เราจะต่อจิ๊กซอว์ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ท่านที่ชม
เป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
คุยกันว่า
เมื่อเราคิดสิ่งนี้นะครับทุกอย่างก็จะอยู่ด้านบน บริการ ไม่มีค่าจ้างรางวัลนะครับ เรามาด้วยใจใจรักขององค์หลวงพ่อพระใหญ่ซึ่งบารมี ถือว่าการมีสถานที่ท่องเที่ยวเห็นว่าถ้ำนาคานาคีนะครับนำท่านวัฒนาจังหวัดท่าให้ไปเขียน แผนบ้านหรือว่ามัคคณายกวัดและท่านผู้ใหญ่อินตาเป็นสังกะรีวัดไปแล้วนะครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านให้งาน แห่น้ำจันทร์ ซึ่งเราชาวตู้ก็บอกเจ้าบอกกรรมการเบิ้งจดซื้อจดเสียงเลยนะ ยูคาระดาหินอ่อนโอ้ยนชัยโพสว่าง นะครับโพธิสว่าง พร้อมครอบครัว สาธุสาธุนะครับ คุณวรรณชัยโพธิสโลงทานขุนหาร98เป็นห่วงว่าการท่องเที่ยวต้องสะดวกสบายนั่นมาที่ของโคน ก็ขออนุญาตนะครับท่านทางโคนถึงบึงกาฬต้องสี่เลน อันนี้คือสิ่งการ ที่เราเรียนว่า เกณฑ์ และ ท่าน เพราะที่บอกว่า ตรงนี้ โดยเฉพาะปีที่บ่ายเรื่องค่า และ ร้อน เป็นการที่ เราพยายาม
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา